สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรศศิช่างพิมพ์นะคะ ผู้จัดการสหกรณ์แท็กซี่สยามจำกัด วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสที่จะสัมภาษณ์สมาชิกของสหกรณ์แท็กซี่สยามนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เราคัดเลือกมานะคะ เพื่อที่จะชี้มุมมองว่าความสำเร็จของสหกรณ์นะคะ ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขอย่างเดียว แต่วัดกันที่คุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ค่ะ เริ่มที่ท่านแรกนะคะ พี่สมพงษ์นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมสมพงษ์กุลาศรีครับเลขสมาชิก3769ครับ
ท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายมงคลวงใหญ่ครับผมเลขสมาชิก5613ครับผม
ครับ ผมนายประภาวินบันเทิงกิจนะฮะเลขสมาชิก5285ครับผม
ค่ะ วันนี้เราคุยกันแบบสบายๆนะคะ พี่ๆเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ ทีเนี้ยอยากจะ ดูเบื้องลึกเบื้องหลังของพี่ๆกันหน่อยว่าแบบว่าเข้าขับแท็กซี่มากี่ปีแล้วเข้ามาสู่อาชีพแท็กซี่ได้ยังไงเริ่มจากพี่สมพงษ์ก่อนเลยค่ะ
ของผมนี่ประมาณเกือบ20 ปี
20 ปีเลยนะคะ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่มีรถคัน มีรถมากี่คันแล้ว
ก็ประมาณสักสี่ห้าคัน
สี่คันแล้ว
ครับผม
นะคะ20 ปีนี่ก็คือขับเองมาตลอดหรือว่ามีให้เขาเช่าด้วย
ขับเองด้วยแล้วก็มีเช่าด้วยครับ
โอ้โหเริ่มจากคันเดียว
คันเดียวคันเดียว
ก่อนใช่ไหมคะคันเดียวแล้วก็เริ่มมีคันที่สอง
ใช่
คันที่สามคันแรกนี่ซื้อรถกับที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
ที่นี่เลยครับ
ทำไมคะ
อ่าตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่นะ พอมาคิดอีกทีว่าเออเราอยากมีอาชีพใหม่อย่างเงี้ย แล้วทำยังไงที่เราที่จะ support ครอบครัวได้ด้วย
อือหือ
แล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวด้วย
อืม
ก็มองเห็นที่สหกรณ์มีโครงการในแท็กซี่มิเตอร์พอดี
อือหือ
ก็เลยเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้วมาคือมาซื้อรถ
ซื้อรถกับสหกรณ์
ครับผม
มีใครแนะนำมาหรือเปล่าคะมีคนที่รู้จักในสหกรณ์อยู่แล้วหรือเปล่า
อ่า ญาติพี่น้องครับ
อ๋อเป็นมีญาติพี่น้องอยู่ในสหกรณ์นี้ใช่ไหมคะก็เลยแนะนำมาซื้อรถที่นี่นะคะแล้วพี่มงคลนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ของผมได้รับการแนะนำจริงๆแล้วเริ่มต้นของผมเนี่ยผมเป็นแค่คนเช่าขับธรรมดา
เช่าขับนะคะ
แล้วมารู้จักกับพี่สมพงษ์เขา
อ๋อ มาสายเดียวกันค่ะ
ครับผมครับผมก็เลยมาเช่าขับกับพี่เขาพอสักพักวันหนึ่ง แกก็แนะนำเรื่องรถของสหกรณ์แต่เราตอนนั้นเราไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่า
อืม
เราดูแล้วว่าคือเราเหมือนกับว่าเราทำแค่รออาชีพอื่นที่เราทำอยู่แล้วเราก็จะไปแต่ทีนี้ว่าพอเราลองมาขับแล้วเราดันไปติดใจก็เลยอยู่ยาวเช่ากับพี่เข้ามาน่าจะประมาณ
อืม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  ค่ะ อืม
น่าจะประมาณ5-6 ปีได้ราวๆเสร็จแล้ว
เดี๋ยวถามนิดนึง
ครับผม
ติดใจอะไรกับอาชีพแท็กซี่คะ
ตอนนั้นตีแล้วมันตกชั่วโมงหนึ่งพื้นชั่วโมงไม่ต่ำกว่า200กว่าบาท
โอ้ในช่วงระยะเวลานู้นนะคะ
ครับผม ใช่สมัยนู้นหาเงินง่ายมาก
อือฮะ
หาเงินง่ายง่ายมากผมก็เลยติดใจติดใจก็เลย คุยกับพี่เขาอ๋อพี่สมพงษ์เนี่ยแกมีพี่อีกคนหนึ่งแต่ทีนี้ว่าผมมาสนิทกับเขามากกว่า
อืม
ก็เลยถามเขาเขาก็เลยบอกว่าลองดูถ้าไปไม่รอดก็ให้กลับมาวิ่งกับเขาได้เราก็กลับมาได้
อื แล้วก็เลยตัดสินใจมาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์แท็กซี่สยามนะคะ
ใช่ ใช่ ตอนที่มาสมัครแกก็คนชวนเข้ามาสมัครนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
แกเป็นคนแนะนำทั้งหมดแล้วก็ชักนำเข้ามาก็เลยเริ่มรู้จักกับสหกรณ์แท็กซี่สยาม
อ่าฮะ อ๋อแล้วพี่ประภาวินนะคะ
ของผมนี่เมื่อก่อนก็ทำงานบริษัทมาเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่ามันทำงานแล้วมันค่าใช้จ่ายหรืออะไรฮะมันก็ไม่พอเพียง
อืม
ก็ทีเห็นเพื่อนข้างบ้านซึ่งเป็นสมาชิกที่นี่เหมือนกัน
อือฮึ
เขาขับอยู่แล้วก็เลย แนะนำ แนะนำเข้ามา สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็มา ซื้อรถที่นี่ใช่ไหมก็ขับมาเรื่อยๆอันนี้ก็ประมาณ15 ปีรุ่นน้องกับพี่สมพงษ์นิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับผม
<laughs> ขับมา15 ปีแล้ว
ก็เกือบ15 ปีครับเมื่อก่อนตอน มีการเช่าขับอยู่ประมาณปีหนึ่งเพื่อเป็นการทดลองแต่พอทดลองแล้วช่วงนั้นก็อย่างที่บางคนพูดว่าช่วงนั้น
อือฮึ
การหาเงินจะดีมาก อาหารคือเราวิ่งเราวิ่งตลอดแล้วเราคือเราไม่เลือกลูกค้าเราอยู่ได้สบาย ครับผมตั้งแต่นั้นก็คือขับมาเรื่อย
แล้วมันยากไหมคะสำหรับการเปลี่ยนจากพนักงานออฟฟิศมาเป็นขับรถแท็กซี่
อืมไม่ยากครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยมันก็จะเข้าออกคือเข้า เช้าออกเย็นแต่นี่คือเรายังมีเวลาให้กับครอบครัวอย่างพี่สมพงษ์ก็ที่คิดเหมือนกันมีเวลาให้กับครอบครัวจะทำอะไรก็มันก็ยังเป็นส่วนตัวเยอะขึ้น
อืม
ไม่ fix เวลา
ไม่มีเวลาครับ ใช่ครับ
แล้ว ทำไมถึงเลือกที่จะมาซื้อรถกับสหกรณ์แทนที่จะไปโชว์รูมไหนก็ได้ก็มีเขียวเหลืองขายเหมือนกัน
ครับ คือพอดีรู้จัก เพื่อนข้างบ้านนะฮะก็คือเขาเช่าซื้อก็ของสหกรณ์สยามเหมือนกัน
อือฮึ
ก็ลองก็บอกว่าลองเข้ามาดูเข้าลองมาศึกษาดูแล้วก็มาซื้อดู
อืม
ครับนั่นแหละก็คือตั้งแต่วันนั้นก็คือการเริ่มต้นของเป็นสมาชิกของสหกรณ์สยามเลย
อืมก็ทุกแต่ละคนก็คือมีคนที่รู้จักอยู่แล้วแนะนำเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับ อืมใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ เป็นสมาชิกมาตอนนี้กี่ปีนะคะพี่สมพงศ์ก็คือตั้งแต่รถคันแรกก็คือ20 ปีพี่มงคลกี่ปี
ใช่ ใช่ 20กว่าปี
ถ้าตามที่ระยะเวลาของรถผมตีประเมินแค่9 ปี
9 ปีของพี่ประภาวิน
น่าจะ13หรือ14ปี
13 ปีได้นะคะ
ครับใช่ครับ
พี่คิดว่าการมาซื้อ รถแท็กซี่กับ ที่สหกรณ์เนี้ยกับถ้าไปซื้อกับไฟแนนซ์เนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไง
ทีแรกก็ไม่คิดว่ามันจะแตกต่างนะ
อืม
เวลาเราเข้าไปซื้อที่อื่นมันก็เหมือนกันแต่สวัสดิการมันต่างกัน
อืม สวัสดิการนะคะ
ใช่มันมี
มันมีข้อจำกัดอยู่อีกส่วนหนึ่งเรื่องเอกสาร
ค่ะ
ก็ส่วนของเรื่องเอกสารส่วนของเรื่องคนค้ำส่วนของเรื่องเงินดาวน์
อือฮึ
ส่วนนั้นจะจุกจิกกว่าถ้าเป็นระบบ leasing แต่ถ้าเป็นของสหกรณ์แล้วผมว่าหนึ่งการชักนำสอง
อ่าฮะ การให้โอกาส
ใช่เขาให้โอกาสมากกว่า
อือฮึ
ทำให้เราเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเจ้าของรถได้ง่ายกว่า
อื
ง่ายกว่า
ม แล้วพี่ประภาวินนะคะ
ก็ ที่ขับมาใช่ไหมครับผมก็
ทำไมถึง
คือ
เลือกที่จะซื้อกับสหกรณ์
คือ ตอนนั้น ตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดเลยว่าแทบจะไม่ได้คิดว่าจะมาซื้อของ
คิดไม่คิดว่ามันจะแตกต่างกัน
ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าเงื่อนไขและระยะที่อยู่เนี่ยมันจะมี
อืม
รูปแบบยังไงก็คือขอให้ว่าได้รถแล้วขับแล้วก็อยู่ที่ว่าเส้นทางที่เราจะอยู่สหกรณ์ว่าสหกรณ์จะให้เราได้ให้อะไรเราได้มาก ใช่ไหมก็คือ
และทำไมถึง แต่ละท่านเนี่ยคืออันนี้20 ปีอันนี้ประมาณ9 ปีอันนี้ 13 ปีทำไมถึงได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ถึงยาวนานถึงขนาดนี้
ครับ ครับ
คือผมบอกว่า อาจจะมีแค่คันเดียวก็ได้นะตอนแรกเนี่ย แต่พออยู่ๆไปปั๊บ มันมีอะไรที่ดีๆเยอะ มันจากคันที่หนึ่งก็เป็นคันที่สองคันที่สามคันที่สี่
อะไรที่ ค่ะ
ใช่ไหมมันมีทั้งสวัสดิการเราไม่มีเงินเราก็สามารถจะกู้ฉุกเฉินได้
ครับ
กู้สามัญได้กู้พิเศษได้
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็สิ้นปี เราก็มีเงินปันผลเฉลี่ยคืนให้ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ ในช่วงท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ประภาวินนะคะได้ บอกหน่อยว่าการได้เป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยพี่ได้อะไรบ้างจากการเป็นสมาชิกของสหกรณ์
ครับผม ที่ผ่านมานะฮะ คำเดียวก็คือว่าโอกาส เพราะหลายคนเนี่ยที่ขับแท็กซี่นะฮะ ก็จะมีของผมเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องค่างวดนิดหน่อยใช่ไหมแต่สหกรณ์ก็ช่วยตลอด นะฮะก็คือมีการเรียกคุยบ้าง นะฮะแล้วก็คือให้เราปรับปรุงตัวเอง ถ้าเราปรับปรุงตัวเองได้ก็คือ ทุกอย่างก็จะเดินไปได้และที่ผ่านมาเห็นที่ชัดเจนก็คือว่าโอกาสเนี่ยถ้าเราไปอยู่ ที่อื่นสหกรณ์อื่นไฟแนนซ์อื่นเนี่ย ผมว่าป่านนี้หน้าเส้นทางนี้ผมอาจจะไม่ได้เดินแล้วอาจจะเปลี่ยนอาชีพเพราะว่าผมไม่มีโอกาสที่จะได้รับจากสหกรณ์ ถ้า ผู้จัดการท่านประธานไม่มี ยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะแล้วก็ อยากให้พี่บอกหน่อยว่าการเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ย ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่ให้ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตก็คือว่าเราอยู่ที่องค์กรเนี่ยเราจะมี ความสุขในเรื่องของ การใช้ชีวิตการทำหากินนะฮะแล้วก็ช่วงที่มีปัญหาเรื่องต่างๆไอ้คำว่าต่างๆก็อย่างเป็นช่วงเปรียบเทียบอย่างโควิดอย่างเงี้ยนะทางสหกรณ์ก็ช่วยเหลือเราตลอดว่าจะเป็นแจกข้าวอาหารสหกรณ์ก็เรียกเข้ามารับถ้าเป็นที่อื่นผมอาจจะไม่ได้รับส่วนนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ประภาวินค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อยากให้พี่มงคลนะคะช่วยบอกหน่อยว่าได้อะไรบ้างจากการเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ค่ะ
เรื่องแรกเลยก็คือ รถที่ผมได้จากการผ่อนทั้งหมดที่มันผ่อนหมดไปแล้วนั่นแหละแล้วก็ยังเหลืออายุอีกแล้วก็ยังต่ออายุได้อีก step หนึ่งที่ทางรัฐบาลท่านให้
ค่ะ
นั่นแหละที่ผมได้มาแล้วก็ส่วนสวัสดิการที่ผมได้เนี่ยก็ เป็นทั้งเรื่องเงินปันผลแล้วก็ เงินกู้แล้วก็เงินออมทั้งหมดที่ได้แล้วก็มีอีกส่วนก็คือผมได้เข้าร่วมในการซื้อที่ที่สหกรณ์ได้จัดให้
อืม อืมฮึ
ตรงนั้นก็ ผมรู้สึกว่า ทั้งหมดที่ผมเข้ามาเนี่ยในระยะ9ปีผมว่าถ้าผม ไม่ได้เข้ามาผมคงไม่มีส่วนของพวกนี้ได้
มันทำให้คุณภาพชีวิตของพี่ดีขึ้นใช่ไหม
คงไม่ได้ ใช่ครับผม
มีทรัพย์สินมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับผม ใช่ ถ้า
รถก็ผ่อนหมดแล้วเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็ยังได้โอกาสในการซื้อที่ดินอีก
ใช่ครับผม ครับผม
นะคะก็ถือว่าทำให้ชีวิตดีขึ้น
ครับผม
นะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี่มงคลสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะในช่วงท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่สมพงษ์ช่วยบอกหน่อยว่า ได้อะไรบ้างจากการเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วก็มันทำให้คุณภาพชีวิตของพี่เนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้าง
โอ้พูดถึงว่าถ้าได้โอกาสนี้ผมนี้น่าจะได้เยอะ ได้ทั้งโอกาสที่สามารถที่จะ มีรถเป็นของตัวเอง แล้วก็ได้โอกาสที่ ลูก ทั้งสามคนได้เรียนจบปริญญาตรี
อืม ลูกเรียนจบ เพราะอาชีพขับแท็กซี่
และ ใช่ครับ แล้วก็ได้โอกาสที่สามารถที่จะซื้อที่ดินเป็นของตัวเองได้ด้วย
อืม
ครับผม
แล้วก็ได้อะไรอีกได้ไปศึกษาดูงานได้เพิ่มความรู้
อ่า อันนี้คือสหกรณ์นี้ให้โอกาส ไปเรียนรู้ไปศึกษางาน
อืม
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยครับ
โอ้โหได้ไปต่างประเทศด้วยนะคะไปดูอาชีพของแท็กซี่ในต่างประเทศใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ถือว่าพี่สมพงษ์ได้โอกาสมากกว่า สมาชิกท่านอื่นแต่ว่าท่านอื่นๆนะคะสมาชิกท่านอื่นๆก็สามารถเป็นอย่างพี่สมพงษ์ได้นะคะไม่ใช่พี่สมพงษ์คนเดียว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
สหกรณ์ให้โอกาสทุกคนนะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ที่ว่าใครที่จะ
ใช่
อาสาที่จะเข้ามา
ถูกต้องครับ
ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างพี่สมพงษ์เองก็เคยได้โอกาสในการเป็นคณะกรรมการของสหกรณ์ด้วยได้บริหารสหกรณ์
ใช่ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ตรวจสอบกิจการด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมทุกคนก็มีสิทธิ์ได้เป็นเหมือนผมหมดนะครับ
ค่ะอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆสมาชิกหน่อยค่ะ
ครับผม ก็อยากให้เข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ครับสหกรณ์มีแต่ให้ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ปิดท้ายนิดนึงว่า ทราบมาว่าทั้งสามท่านเนี่ยนะคะได้โอกาสในการที่ ร่วมกิจกรรมของสหกรณ์ในการที่จะไปช่วย สาธารณประโยชน์กับพี่น้องชาวแท็กซี่หลายๆครั้งใช่ไหมคะถือว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ออกไปช่วยพี่น้องชาวแท็กซี่ตรงนี้รู้สึกมีความภาคภูมิใจไหมคะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ช่วยพี่น้องชาวแท็กซี่
ก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เข้าไปช่วย
ทุกงาน
ทุกงานครับภูมิใจมาก แล้วก็ลงแรงเต็มที่แล้วครับ
ค่ะ ตากแดดตากฝนค่ะ
ใช่ครับ
เออ ผมก็เข้าไปช่วยเหมือนกันแต่ทีนี้ว่าเราอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่เพราะว่าส่วนหนึ่งปริมาณคนที่เข้ามาหรือคนที่เราช่วยมันเยอะเกินไปเราดูแลเราก็ดูแลในส่วนอื่นเข้าไปในการสนับสนุนครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่สำหรับผมก็คือว่าเต็มที่ครับเต็มที่เต็มใจขอให้โทรมา ผมพร้อมพร้อมทุกงานจริงๆพร้อมทุกงานจริงอย่างพี่สมพงษ์แกโทรมาเฮ้ยอ่าคุณภาวินว่างไหมปุ๊บโอเคพี่หาพี่กี่โมงผมจะมาเลยทันทีครับเพราะใจรักจริงๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> โอเค
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับพี่ๆทั้งสามท่านในวันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเอาไปสรุปข้อมูลแล้วก็จะได้สะท้อนให้กับทางหน่วยงานภาครัฐได้ดูนะคะว่าการวัดความสำเร็จของสหกรณ์เนี่ยมันไม่ได้ดูด้วยจาก ตัวเลขของผลกำไรอย่างเดียวแต่มันต้องดูว่าสหกรณ์ช่วยให้ สมาชิก มีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ